Welcome to thaifranchisecenter Podcast สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thai Franchise Center Podcast
รวมวิธีเอาตัวรอดในปี 2566 เมื่อรายจ่ายมากกว่ารายรับ 1. ต้องประหยัดให้มากที่สุด จัดการกับตัวเลขรายจ่ายให้เหลือน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะจะได้มีเงินเก็บและมีเงินใช้ในการหมุนเวียนเพิ่มขึ้น ซึ่งคำว่าประหยัดของแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกัน ก็ให้พิจารณาเอาว่าเรามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างที่ประหยัดได้ 2. สร้างรายได้เพิ่มให้มากขึ้น การหารายได้หลายทางเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะช่วยให้เรามีเงินมากขึ้น พอที่จะ support ค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือน ไม่จำเป็นต้องพึ่งเงินจากงานประจำเพียงอย่างเดียว 3. อย่าสร้างหนี้เพิ่ม การไม่มีหนี้เพิ่มก็เท่ากับว่ารายจ่ายเราไม่เพิ่ม แม้รายได้จะไม่เพิ่ม แต่ก็พอจะทำให้สถานการณ์การเงินของเราคล่องตัวขึ้นได้ ดังนั้นเราควรที่จะวางแผนการใช้เงินให้ดี 4. วางแผนการเงินอย่างมีประสิทธิภาพ การทำบัญชีรายรับรายจ่ายจะทำให้เรานั้นรู้ว่าเราใช้จ่ายไปกับอะไรบ้าง ก็จะทำให้เราสามารถรู้ได้ว่าควรลดหรือตัดค่าใช้จ่ายตรงไหนที่ไม่จำเป็นออกไปได้บ้าง ทั้งนี้การวางแผนการเงินคือสิ่งที่ต้องทำควบคู่กับการประหยัดและการหาเงินเพิ่ม 5. ใช้เงินต่อยอดสร้างรายได้ มีคนกล่าวว่าเก็บเงินอย่างเดียวไม่ได้รวย ถ้าอยากรวยต้องลงทุน แต่การลงทุนก็มีความเสี่ยง จะลงทุนอะไรก็ต้องคิดให้ดี เลือกหาข้อมูลการลงทุนที่เชื่อถือได้ ไม่ว่าจะเป็นกองทุน พันธบัตร การออมทอง วิธีการนำเงินมาต่อยอดเหล่านี้อาจจะได้ผลดีในระยะยาว แต่ก็ต้องควบคู่กับการวางแผนการเงินที่ดีร่วมด้วย อย่างไรก็ตามภาพรวมในปี 2566 เชื่อว่าเราจะต้องเจอกับหลายอย่างที่ไม่คาดคิด ดังนั้นทุกการใช้จ่ายจึงต้องวางแผนให้ดี ใครที่อยากลงทุนก็ต้องประเมินความเสี่ยงและวางแผนในการบริหารจัดการให้ดี การติดตามข้อมูลข่าวสารในด้านเทคโนโลยีและเศรษฐกิจ ถือว่ามีความสำคัญมาก รวมถึงการใช้กลยุทธ์การตลาดที่ดี ก็ล้วนแต่จะมีส่วนให้การลงทุนมีโอกาสประสบความสำเร็จได้มากขึ้น
พี่ผมรู้สึกเบื่องานประจำไม่อยากเป็นลูกจ้างแล้ว
แล้วเธอจะออกไปทำอะไรล่ะ
นั่นสิผมเองทำอะไรไม่เป็นสักอย่างความเชี่ยวชาญก็ไม่มี
เอางี้ไหมหาข้อมูลดูก่อน เห็นช่วงนี้คนเขาทำแฟรนไชส์กันเยอะเลย
แล้วจะหาจากที่ไหนล่ะ
เข้าเว็บศูนย์รวมแฟรนไชส์ของ ThaiFranchiseCenter สิ มีธุรกิจแฟรนไชส์ใหม่ๆให้เลือกลงทุนเยอะแยะ หรืออยากจะเรียนอะไรก็หาได้ เขารวบรวมคอร์สอบรมสัมมนาที่น่าสนใจเรียนฟรีหรือเสียตังก็มี ใครที่ทำการค้ามีธุรกิจเป็นของตนเอง อยากออกงานแสดงสินค้าออกบูธหรืองานอีเวนต์ตามห้างต่างๆ ติดต่อขอข้อมูลได้เลยนะ
เฮ้ยดีเลยลุงนี้ผมปรึกษาพี่ตั้งนานแล้ว
ถ้างั้นก็เข้าเว็บ thaifranchisecenter.com หรือแอดไลน์ @thaifranchise ได้เลย รวยแล้วก็อย่าลืมพี่ด้วยล่ะ